เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Empire of the ใต้ดินเกมสงครามมดปลวกยินดีต้อนรับนะครับผม ตอนนี้เข้าสู่เนื้อเรื่องบทสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ นั่นคือเนื้อเรื่อง ห้าจุดสาม นะครับ โดยเรานั้นจะรับบทบาทเป็นปลวกนะครับ มีภารกิจในการสร้างรัง ส่วนนอกเงื่อนไขการสร้างรังเนี่ยจะมีอะไรบ้างหรือเปล่า เราก็มาดูพร้อมกันดีกว่านะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ <laughs> เพิ่งเข้าเกมครั้งแรกเลยนะครับเบื้องต้นถามว่าเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีใช่ไหมสำรวจประชากรปลวกก่อนแล้วกันนะครับ เขามีมาให้ก็คือ สิบเก้า ตัวแบ่งเป็นปลวกงาน สิบสาม นะครับ แล้วก็ปลวกที่เก็บเกี่ยวทรัพยากรอีก หก ตัวนะฮะ เดี๋ยวส่งไปเก็บข้างนอกก่อนดีกว่า เพราะข้างนอกนี่ก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็คือนี่เลย อีกสองประชากรปลวกจะเป็นปลวกทหารธรรมดาราคา ห้าสิบ อาหารครับ แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นปลวกขั้นองครักษ์เลย ราคานี่แรงหน่อยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ อาหาร เราควรจะมีพวกเขาไว้ปกป้องอาณาจักรบ้างจากภัยคุกคามภายนอกนะครับ แต่ถ้าว่าตอนนี้คลังอาหารกับทรัพยากรเชื้อราเรามีน้อยมากครับ เราสร้างเพิ่มก่อนดีกว่านะ เออในเกมนี้เนี่ยการกินอาหารของปลวกนะครับจะเป็นการส่งปลวกงานออกไปหาทรัพยากรเปลือกไม้มา แล้วก็นำพวกเศษซากเปลือกไม้เนี่ยมาเพาะเลี้ยงเป็นเชื้อราเลยครับ แล้วก็นำเชื้อรามาบริโภคเป็นอาหารหลักกันเลย ไม่ว่าจะเป็นการไปสร้างรังก็ดี หรือนำมาเพาะเลี้ยงปลวกรุ่นใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับเชื้อรานี่สำคัญมาก ข้างนอกปลอดภัยนะ ไม่มีการปะทะทุกรูปแบบเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆแล้ว เราต้องหลีกเลี่ยงก่อน เพราะตอนนี้ถ้าปะทะเนี่ยเราสูญเสียแน่นอนนะครับ เราไม่มีอะไรไปต่อสู้เลย ปลวกทหารตัวแรกยังไม่ได้ออกมานะครับ จะพยายามสร้างเพิ่มเลยดีกว่า ปลวกทหารสองตัว โอ้โห narrator เกริ่นได้โหดมากครับ บอกว่าปลวกเราเนี่ยต้องรอดจากการถูกทำลายล้าง และก็รอดจากการอดอยากให้ได้ ไหนจะนักล่าอีกนะครับ แล้วก็ปลวกรอบข้างด้วยซึ่งปลวกรอบข้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์สีแดงใช่ไหมฮะ เราต้องระวังพวกเขา เพราะอาจจะมีการสู้เองเกิดขึ้นได้ เอาครับมา ไม่พอ <laughs> อาหารไม่พอนะครับ เชื้อรายังเพาะมาไม่ดี ก็เลยอดสร้างเลยครับ ปลวกเก็บเกี่ยวทรัพยากร เอามีปลวกตายไปหนึ่ง เผลอแค่แวบเดียวเองครับ เจอโดนฆ่าไปแล้ว เอาเป็นว่ากองหนึ่งครับ เดี๋ยวแยกมากองสองนี่ห้ามหาอาหาร คุ้มกันอย่างเดียว กองหนึ่งเก็บอาหารไปอย่างเดียวเลยครับผม อันนี้เป็น แปดสิบ เลยครับ อาหารเราอาหารเรา แปดสิบ แล้ว ขอสร้างปลวกทหารเพิ่มได้หนึ่งตัวครับ ห้าสิบต่อหนึ่ง นี่ไงล่ะ เดี๋ยวนะ มันมีมากกว่าเราอีกนะครับ ทุกคนยกเลิกก่อน มันสองอ่ะ และเรามีเพียงแค่สามที่ต่อสู้ได้ ไม่น่าจะไม่ไหวนะครับ ห้าสิบเอ็ด แล้ว ได้มาอีกสี่ตัว <laughs> เพื่อนบ้านมีปัญหาครับ เจอคุกคามแล้ว สังหารปลวกไปสองตัวเลย และทหารก็ออกมาปกป้องอาณาจักรเอาไว้ครับมันทำให้หางหนีบตัวตนวายนั้นเสียชีวิตทันที แต่ปลวกก็ไม่สามารถบริโภคเนื้อได้ครับ เรากินได้แค่เชื้อรา จุดนี้ดีนะเก็บเกี่ยวหมดก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยเจอไอ้สองตัวนักล่านี่กัดกินไปแล้วนะฮะ จุดต่อไปมาฝั่งนี้น่าจะปลอดภัยขึ้นนะครับ ปลวกทหารคุ้มกันด้วยครับระหว่างทางนะโอ้เกมนี้ดูทรงแล้วเนี่ย น่าจะใช้ระยะเวลาในการสรรสร้างพอสมควรนะครับ ต่อไปหน่อย แล้วก็ขุดพื้นที่เพิ่มที่จะไปสร้างเป็นพวกหัวโตๆด้วยครับ ทางฝั่งซ้ายนี่เลยนะ มีไหมอะ ทำทำท่าทางเหมือนจะเหยียบมาครับแต่ก็ไม่โอ้ย ภารกิจใหม่คุณผู้ชมครับบอกว่าพวกปลวกเนี่ยต่อต้านนะทางตอนเหนือตอนกลางแล้วก็ตอนใต้นะครับผมอยู่ตอนกลางนะ อ๋อนี่ไงมันมาเลยครับนักล่านะ มาตาเบเล่แอน เข้ามาแล้วและปลวกเราก็ยืนหยัดสู้สูญเสียสมาชิกร่วมรบไปสองตัวเลยครับมันนำกลับบ้านไปหนึ่ง นำศพเพื่อนกลับไปอีกหนึ่ง ไม่ไหวมาตาเบเล่บอกว่าปลวกมีมากกว่า การ raid ครั้งนี้สูญเสียมากกว่าได้รับนะครับอ่าบรรยากาศเองก็ใกล้เช้า ภัยคุกคามของเราไม่มีเลยเรามาข้างล่างต่อครับคุ้มกันด้วยมะพวกอาหารเป็นร้อยสามสิบแล้วครับสร้างตัวใหญ่สักหนึ่งอี กระบวนการเพาะเชื้อราเป็นอย่างไรบ้างโอ้ดูราบรื่นสง่างามผุดขึ้นมาอย่างดอกเห็ดเลยครับถือว่าดีมากนะแล้วเชื้อราเนี่ยไม่ได้มีอาการเน่าเสียเหมือนของพวกมดตัดใบไม้นะครับมดตัดใบไม้เนี่ยเชื้อรามันจะมีเหมือนเน่าเสียใช่ไหมก็ต้องพึ่งพาอาศัยเทศบาลในการมาทำความสะอาดถ้าไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันจะทำให้มลภาวะพิษเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะบั่นทอนพลังชีวิตของมดด้วยแต่ปลวกนี่เล่นง่ายมากนะครับไม่มีเสียงวันนั้นทำให้เราเนี่ยสร้างไปกินไปแบบสบายใจเลยครับผม อ๋อดูเหมือน narrator แจ้งข่าวเข้ามานะครับบอกว่ากลางวันของทุ่งสะวันนาเนี่ยมันร้อนระอุมากๆนะครับไม่ควรจะอยู่นานเกินไปนะควรจะกลับลงดินดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยถอนกำลังได้มันจะได้เอ่อเขาเรียกว่าไม่สูญเสียหนักจนเกินไปนะครับเผื่อมันร้อนเกินอย่างนี้ไงและตอนนี้อาหารเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าเอาไปสร้างทหารสักหนึ่งตัวมาเลยครับผม ได้สองเลยเนี่ย อันนี้อาหารเก็บหมดแล้วก็แจ๋วเลยต่อไปครับมานี่บ้าง ดูซิคืออะไร หรือว่าเราจะตระหนกเกินเหตุมันยังไม่ร้อนมั้งน่าส่งปลวกออกไป ได้อีกมั้งครับน่าจะนะ โอ้ไม่ได้แล้วครับผู้ชมนี่ไงเขาบอกว่าร้อนเกินเหตุแล้วนะครับ it it too hot เลยอะ ตายแน่เลยพวกนี้ นี่นี่เห็นนะมันขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีแดงทั่วตัวปลวกเลยครับ ผมจะร้อนจัดเกินไปงั้นเราไม่ออกเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เกือบกดคลิกขวาแล้ว <laughs> ดีนะยังชะงักทันก่อนครับเลยยั้งมือได้นะนี่ก็เป็นอาหารด้วยส่งมาเก็บเกี่ยวก่อนครับทางฝั่งขวามือนี่ มีสัญลักษณ์เป็นตกใจเครื่องหมายขนาดเล็กสุดนะครับน่าจะกินได้อยู่นะมาเลย เชื้อราเริ่มงอกแล้วโอ้อาหารหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบสู้มัน เป็นตัวขนาดเออไม่ใหญ่มากนะครับแต่ไอเปลือกไม้มันบังอยู่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ จะได้ซูมดูใกล้ๆหน่อยนะครับแต่สมรภูมินี้เราชนะได้ไม่ยากครับ โอ้และด้านนอกเมื่อความร้อนหายไปครับมีฝูงมาตาเบเล่ออกมาปล้นนะเขาบอกว่าคืนนี้เนี่ยมันจะจู่โจมทางตอนใต้นะครับมาปล้นทางแดนใต้ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านสีน้ำเงินของเราเราใช้โอกาสนี้ในการมาเก็บเกี่ยวของรอดีกว่า สายขุดมาโอ้ผู้ชมครับ ให้ผมเดานะผมเดาว่าคงจะเป็นแมงกะชอนหรือไม่ก็ มดเหม็นแอฟริกันนะนะฮะ อาจจะใช่ก็ได้ครับ ต้องคอยจับตาด้วยดีๆหน่อยนะ หวังว่ามันจะไม่ขุดมาหาเรา กองสองไปคุ้มกันเพื่อนด้วยครับ ขุดพื้นที่ของเก็บเกี่ยวหน่อยดีกว่า แล้วก็มีพื้นที่เติมแต่งสำหรับพวกมดงานนะครับ แล้วตอนนี้ต้องการมดงานเพิ่มนะเนี่ย ผลสงครามแดนใต้เป็นอย่างไรบ้าง ดูเหมือนว่าพวกปลวกจะชนะพวกมาตาเบเล่ได้นะครับ ปลวกยังมีชัยเหนือสมรภูมินี้อยู่นะ อิงตามตัวเลขนะครับก็คือแดนใต้เนี่ยต่อต้านได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนกลางศูนย์ ตอนเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราศูนย์เพราะว่ายังไม่ได้มีการต่อสู้เกิดขึ้น แต่เดาว่าตอนต่อไปเนี่ยมันน่าจะมาหาเรานะ ต้องใช่แน่เลย แต่นี่ต่อต้านจากพวกหางหนีบได้ก็โอเคแล้วครับ ชนะมาเก็บอาหารไปสร้างปลวกหัวโตพวกเรา ดูเหมือนจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเราซะแล้วนะครับ narrator แจ้งว่าพวกมดนั้นเริ่มการจู่โจมอีกหนึ่งครั้งครับ รอบนี้มาตรงกลางเลย Central Termite Colony นั่นคือพวกเรานะครับ เราจะไม่ต่อสู้นะนอกรังเกินไป จากประสบการณ์เนี่ยสอนให้เรารู้ว่าการต่อสู้ในรังดีกว่านะครับ เป็นการ surprise attack นั่นเองนะ First Attack จะได้เป็นของเราก่อนครับ แล้วเอาเลย มันกรูเข้ามา เราทำให้มันตกใจได้นะครับ จากการกัดของเราเพราะมีสารพิษบางอย่างแทรกซึมในสายเลือด แต่แค่ว่าก็ยับยั้งไม่อยู่ตัวใหญ่มันแข็งแกร่งเกิน โอ้ย ลักษณะนี้ดูเหมือนเราจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำซะมากกว่านะครับ เพราะเรามีปริมาณในการสู้น้อยไง แต่ถ้าว่าในความน้อยเราก็ฟักไข่รุ่นใหม่ออกมาต่อกรอย่างต่อเนื่องได้ เออ ชนะไปครับในการต่อสู้นี้ แต่เราก็สูญเสียด้วย ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราพอจะรับได้พอสมควรครับ แต่ไปไม่ได้เนี่ย ไม่อยากเสียจะดีกว่านะครับ ต้องชดเชยด้วยการหาอาหารเพิ่มมานะครับ ไม่งั้นจะไม่มีปลวกรุ่นใหม่ออกมาต่อสู้ กองสองห้ามหาอาหารคุ้มกันอย่างเดียวพอครับ สิบห้าตัวเก็บเกี่ยวอาหารก็ไปเลยนะ สมรภูมิหน้าผมจะเพิ่มปริมาณของปลวกหัวโตให้มันมากกว่าเดิมหน่อยครับ จะได้สูสี แล้วก็ปลูกงานเออ ลืมสร้างเลยครับ มีพอสร้างอยู่นะ ได้สามตัวเต็มที่ รอบต่อไปมันต้องไปสีเหลืองข้างบนต่อแน่ๆเลยครับ สีเหลืองตอนนี้เอาจริงแล้วปริมาณทหารเขามีมากกว่าเราหลายเท่านะ ข้างนอกเริ่มจะร้อนเกินแล้วครับ นับถอยหลังความร้อนแล้ว ไม่นะ ไม่ โอ้ยร้อนจี๊ดเป็นแถวครับ พื้นมันร้อนเกินไป ทุ่งสวรรค์นี่มันโหดร้ายจริงๆ ก็ต้องใช้เวลานี้มาครับ นี่นี่ใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย น่าจะน่าจะไม่ไหวนะครับ ข้างล่างว่าไง สู้ได้แบบล้อมแหลมครับ ต้องใช้คำว่าต่อสู้หาอาหารประทังชีวิตไปก่อนครับ นิยามคำนี้ต้องมาแล้ว <laughs> อย่างนั้นจริงๆฮะ อาหารส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับ ข้างในมันก็แค่ประทังชีวิตเฉยๆไง ไปพวกเรามาเลย จู่โจมมันแล้วมันคือตัวโอเคหางหนีบทั่วไปเลยครับ ไม่มีปัญหา เพราะเราก็แข็งแกร่งกว่าเขาแล้วนะ ปริมาณเรามากกว่า อ่าหัวโตเราก็จะเสกพวกเขาออกมาหน่อยครับ และด้านนอกตอนนี้บรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ เหมาะมากในการเอาปลวกไปหาอาหารต่อ โอ้โห narrator เกริ่นได้น่ากลัวมากบอกว่าตะวันหรือว่าแสงเนี่ยเริ่มจะลาลับหมดวันไปแล้ว แล้วเหล่ามาตาเบเล่ก็เริ่มในการออกล่าอีกครั้ง March forward ครับ เอาไอ้ <laughs> เดินผ่านไปเฉยเลยไม่สกัดกั้นเลยเหรอและปวกรู้ว่าจะโดนครับก็เลยมาเผชิญหน้าตรงนี้แล้ว มีแค่นี้กันสินะที่พร้อมสู้ ผมผมว่าน่าจะสูญเสียไล่ๆกันนะครับแพทย์สนามนำคนเจ็บออกไปจากสมรภูมิ ได้ปวกยังมีชัยเหนือสมรภูมินี้อยู่นะ หวาดเสียวแทนส่วนเราครับรีบกอบโกยเลยคืนต่อไปไปสีฟ้าแล้วก็อีกหนึ่งวันเนี่ยก็จะมาหาเราแล้วก็ต้องใช้โอกาสนี้ <laughs> สั่งสมทรัพยากรก่อนครับเพราะรู้เลยว่าเมื่อมันมาหาเราเนี่ยปริมาณจะมากกว่าหลายเท่าเลยครับผม ไม่อยากจะพูดเลยคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้มีบางอย่างผิดพลาดไปเนี่ยผมนี่สั่นเครือมากเพราะว่าพวกปลวกนั้นต้องเผชิญหน้าแล้วตอนแรกนึกว่าจะไปหารังสีน้ำเงินครับแต่ไม่ใช่มาตรงกลางสีแดงของเราก่อนเลย เราก็ไม่มีทางเลือกครับกำลังฟาร์มทรัพยากรอย่างแบบว่าอู้ฟู่แต่แต่ต้องลากทิ้งมาแล้วก็มาต่อกรแล้วครับ มารวมตัวกันได้บ้าเอ้ยคือกำลังนั่งชิวเลยนะ <laughs> จริงๆจู่ๆมีสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมาบอกว่าศัตรูจะมาหาผมนี่ช็อกเลยแต่โชคดีมากครับจังหวะนี้มีอาหารสำรองที่จะฟูมฟักปลวกรุ่นใหม่มาต่อกรได้อยู่นะครับเพราะผมกะว่าจะฟาร์มไม่ถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยไงแล้วก็ไปสร้างพวกปลวกหัวโตเนี่ยพรวดเดียวเลยครับแต่มันมาสกัดกั้นก่อน แล้วน่าจะต้องฟื้นฟูทั้งคืนนี้เลยนะฮะ คืนนี้ต้องเก็บทรัพยากรยาวเลย และเป็นขั้นหนึ่งด้วยครับที่ต้องออกไปต่อสู้ ตอนแรกว่าจะสู้ในใต้ดินแหละแต่เห็นปริมาณเราแบบนี้น่าจะรับไว้ไม่อยู่นะครับก็เลยสู้นอกรังดีกว่านะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหิมเกิมเลยไปหาราชินีเรานะครับมันจะเป็นงานหยาบเลยไง เอ้ยแต่แล้วแล้วลอกสามของเราก็ มีชัยชนะนะครับแต่ชัยชนะนี้ไม่สามารถทำใจให้รู้สึกดีได้เพราะสูญเสียอย่างหนักถึงสองเวฟเลยโธ่เอ้ยแต่ก็น่าอย่างไรซะครับอย่าเพิ่งเศร้าหมองไปเรามีโอกาสแก้ตัวอยู่งั้นเช้านี้กับคืนนี้เราก็จะไปกอบกู้เหล่าสหายปวกนางพญามีคำสั่งให้ออกไปเก็บเกี่ยวอาหารมาเพาะเชื้อราสร้างปวกรุ่นใหม่ให้เยอะกว่าเดิมครับคืนนี้โล่งใจแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มาไงจะไปหาสีอื่นแทนครับแล้วก็ฟาร์มทั้งคืนแหละ อ๋อมีเรื่องให้สะพายอีกแล้วคุณผู้ชมครับขณะกำลังเก็บทรัพยากรอาหารอย่างเพลิดเพลินในรังตอนนี้เจอ Sting Ant จู่โจมครับผม และมันได้ที่ต้องการเลยกลับไปนะครับแต่ก็ทิ้งเศษซากเอาไว้ก็คือพวกหางหนีมันเองนะผมนี่ตกใจเลย <laughs> เกือบไปแล้วอันนี้มีพวกราชาครับออกมาปกป้องราชินีเอาไว้ ราชาจะเป็นตัวที่ตูดไม่เหมือนเพื่อนนะฮะตอนนี้อยู่ใต้ราชินีไปแล้วครับราชินีเอาตูดบังเอาไว้ เรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้มีทหารคอยปกป้องส่วนนี้เราไปคุ้มกันข้างนอกหมดนะครับมันเลยมาเซอร์ไพรส์ อ่ะโล่งใจครับ ว้าวอ่ะคืนนี้น่าจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับยังไงซะเราก็ต้องฟาร์มก่อนแต่ก่อนฟาร์มฝ่าแมงป่องก่อนเลยเนี่ยมันอะไรของมันวะเนี่ยฮะปั่นป่วนนี่หว่า เวลาผ่านไปชั่วขณะนะครับการปล้นยังคงเดินหน้าต่อไปและอากาศก็ร้อนเหมือนเดิมที่เปลี่ยนแปลงไปคืออาณาจักรปลวกสีน้ำเงินนั้นได้ล่มสลายเรียบร้อยนะครับเพราะว่าต้านทานการบุกของมาตาเบเล่ไม่ไหวนะฮะตอนนี้ก็เหลือเพียงที่เหลืองกับแดงนะครับดูว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้เหลือรอดเพียงแค่หนึ่งเดียวนะครับเพราะเกมบอกว่าเงื่อนไขคือเราต้องเหลือเพียงหนึ่งเท่านั้นนะฮะถึงจะชนะได้และก็ตอนนี้ผมมีทหารที่หกสิบตัวนะครับแบ่งเป็นพวกหัวโตขนาดใหญ่เนี่ยสามสิบนะครับแล้วก็จะเป็นพวกทหารธรรมดาอีกสามสิบนะก็ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานการบุกครั้งต่อไปของมาตาเบเล่ไหวหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าไหวเพราะว่าผมเองก็อัปเกรดขึ้นมาเหมือนกันนะครับนี่เลยเป็นขั้นสองเนี่ยเล็กน้อยแต่ขั้นสามไม่มีเลยนะครับ <laughs> เพราะเพราะว่ามันได้แค่นี้จริงๆคือผมพยายามจะอัปเกรดให้ขึ้นกว่านี้แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมันอาหารมันจำกัดไงแล้วอากาศก็ร้อนบ่อยครับอ้าวหายแล้วอากาศนะเราไปเลยครับไปต่อหน่อยรอบนี้มันจะขึ้นไปหาสีเหลืองครับ แล้วคุณผู้ชมครับการมาของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหแรงสามอะไรนี่มีแล้วนะครับ แรงสามมีแล้วนะมันไม่ได้มาเพียงแค่แรงหนึ่งกับสองครับ โอ้มีข่าวร้ายจะบอกนะครับที่บ้านเราตอนนี้ เหมือนเหมือนสติงแอนมาแล้วครับมันขุดอุโมงค์มากองทัพเตรียมพร้อมครับมาเลย ฝากตั้งรับด้วยระหว่างทางเจอปัญหาว่ะส่งกองสามครับมาช่วยต่อสู้หน่อยส่วนกองสองนี่ปกป้องที่บ้านเอาไว้ครับผม ขณะนี้เราก็ดูว่าสีเหลืองเนี่ยจะต้านทานได้หรือเปล่า สีเหลืองเองก็มีปลวกขั้นสองแล้วนะครับขั้นสามไม่ขึ้นใช่ขั้นสามขึ้นยากมากราคามันร้ายแรงเหลือเกินนะครับ โอ้โห โหแต่มาตาเบเล่เองก็แบกศพสหายร่วมรบนี่กลับบ้านไปกันกราวเลยครับแสดงว่าปลวกสีเหลืองเองก็ร้ายกาจนี่หว่าแต่ปริมาณการตายลอกแรกนี่ก็เอาเรื่องนะครับสติงแอนเป็นไงได้ซากศพเรากลับบ้านไปเยอะเหมือนกันครับแล้วก็เปิดเส้นทางใหม่ให้กับเราด้วยงั้นกองหนึ่งไม่สิเอากองสองครับมาเก็บอาหารตรงนี้รอไว้เลยนะ การเลด การเลดคาดว่าสีเหลืองจะปักหลักสู้ไหวนะครับ เพราะประชากรของมาตาเบเล่เองก็เริ่มลดน้อยอย่างถดถอยแล้วนะครับผม ดีครับยังอยู่ได้นะส่วนเราตรงนี้มีพวกปีกแข็งมาคุกคามนะครับนี่อะไรเนี่ยโอ้โห มาดาพลพรรคแมงป่องงั้นกองสองกองสามครับผนวกกองกำลังแล้วก็มาสกัดกั้นเลยก่อนที่มันนั้นจะล่าพวกเราไปมากกว่านี้ครับรวมพล สั่งรวมพลเลยครับ มีแมงร้ายๆออกมาเยอะเลยว่ะคือมือโอ้ <laughs> อะไรนะเพื่อนๆในคอมเมนต์บอกว่าแมงมุมอูฐใช่ไหมนะอีกชื่อหนึ่งในภาษาไทยก็เป็นแมงมุมอูฐเลยนะครับส่วนชื่อที่แบบว่าทางการหน่อยนี่ก็ Sun Spider นะแมงมุมพระอาทิตย์นี่แหละครับ วิระหว่างทางนี่มันไม่ยอมให้เรามาหาง่ายๆงั้นเหรอวะ กองทัพเราเผชิญหน้าตั้งหลักพร้อมแล้วนะครับงั้นก็จู่โจมนี่เป็นไงบ้างเนี่ยอ๋อพวกปวกชนะตามคาดนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยกลับมาก่อนครับไอ้ที่เราเจออยู่เป็นเหมือนผลพวงจากการที่ Sting Ant ขุดเข้ามาครับแล้วก็ทำให้พวกหางหนีบนั้นคุกคามเราด้วยแต่ทว่าพระราชาก็ปกป้องราชินีอยู่ครับจะเห็นได้ชัดเลยตรงเมาส์ผมได้ชี้อยู่ตอนนี้ นั่นแหละดีครับและด้วยการสู้อย่างห้าวหาญของราชาทำให้ราชินีรอดมาได้โอ้และก็ลาภลอยครับนี่คือแหล่งอาหารแหล่งใหม่ใกล้บ้านจะได้ไม่ต้องออกไปเผชิญหน้ากับแก๊งขาปล้อง <laughs> อะไรครับเนี่ยมาจ่อรออยู่แล้วนะก็เป็นแค่ scorpion ธรรมดาครับน่าจะไม่ใช่ Emperor นะเพราะว่า Emperor เนี่ยจะตัวเป้งกว่านี้อีกนะครับหากจำกันได้นะ เดี๋ยวย้ายถิ่นในการเก็บเกี่ยวก่อนมาตรงกลางดีกว่าเพื่อความปลอดภัยข้างบนนี่ดูเหมือนว่าจะไม่ไม่มีความเงียบงำแล้วนะครับ คือไม่รู้ว่าจะสะใจหรือเห็นใจดีครับตอนนี้แมงป่องเดินมาหาปลวกสีเหลืองเฉยเลย <laughs> มันลดประชากรปลวกไปอย่างมหาศาลนะแต่ปลวกเองก็ไม่ยอมแพ้นะครับส่งกองทัพเนี่ยมาปราบปรามแล้วก็ต่อต้านเอาไว้ ด้วยปริมาณขนาดนี้แล้วแมงป่องไม่ไหวครับพ่ายแพ้ไปในการต่อสู้นะถึงก็ชักเลยครับเพราะปลวกกัดเจ็บจริงๆเสียดายนะลดไปเยอะกว่านี้หน่อยอุ้ยเฮ้ยแย่แล้วเราประสบปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันครับพวกมดมา กองกำลังกลับมาก่อนครับเราส่งไปหาอาหารนะนะเมื่อเช้าปุ๊บมันก็มาทันที ก็ภาวนาให้เราชนะครับเราเทรนทหารมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะเพื่อปกป้องอาณาจักรเอาไว้จากภัยคุกคามที่จะมาในรูปแบบของมดเนี่ย เมื่อกี้เหมือนจะมีการชูศพของฝ่ายเรามาหนึ่งครับแล้วก็ซุ่มซ่อนไป นั่นไงมันเริ่มมันเริ่มแบกกลับบ้านแล้วครับ นั่นแหละครับในศึกนี้ใช่ว่าเราจะไม่ตายในการต่อสู้เราก็ตายเหมือนกันครับแต่เนื่องจากว่าชุลมุนเกินไปมดเลยไม่ได้แบกศพเรากลับบ้านเอาแค่ศพเพื่อนไปครับ ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนพ้องมากกว่า แล้วสมรภูมินี้เราชนะอย่างเบ็ดเสร็จเกือบเด็ดขาดนะครับคะแนนของตอนกลางเนี่ย สามพันเจ็ดร้อย ตอนเหนือ สามพันสี่ร้อย เรามีความสูสีกันมากๆนะมันเดินทัพไปไหนวะน่ะเป็นขบวนเลยครับย่านตรางอ๋อมาปกป้องอาณาจักรเฉยๆมีขั้นสามมาด้วยไม่เป็นไรพวกเราก่อนกลางวันแสกๆจะมาเยือนรีบโกยอาหารกลับบ้านก่อนครับจะได้มี reserve อาหารเต็มที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะตอนนี้เพียงแค่เก้าร้อยครับผม โอ้ narrator บอกว่า อาทิตย์เนี่ยฉายแสงแล้วนะเราควรจะกลับลงอุโมงค์หรือว่าถ้ำใต้ดินไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยถอนกำลังเออแต่จะว่าไปแล้วเราคิดดีๆนะครับเราก็เหมือนพวกแวมไพร์เหมือนกันนะกลางวันสู้แสงอาทิตย์ไม่ไหวนะครับต้องรอราตรีมาเยือนไงใช้ชีวิตยามราตรีเท่านั้นนะครับพวกเรา <laughs> ผีดิบแวมไพร์เผลอๆนี่เราจะกลัวกระเทียมเหมือนกันนะครับ เส้นแดงหนาทึบนึกว่าพวก Diver Ant มาเองแต่ไม่ใช่ครับที่บ้านเรามีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นมดเหม็นแอฟริกาซาวาน่าจะมาปล้นบ้านเราให้ตายเถอะ เออเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้เอางี้ไหมเราจะไปปล้นรังสีเหลืองบ้างนะครับปล้นในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การปล้นธรรมดาแต่ปล้นชีวิตราชินีมันเลย <laughs> ถ้าทำได้นะเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยสูญเสียจากการต่อสู้กับมาตาเบเล่ไปเยอะใช่ไหมล่ะครับเราก็จะไปซ้ำมันซะหน่อยนะแต่ก่อนอื่นต้องซ้ำไอ้หมอนี่ให้มันเสียชีวิตไปซะก่อนนะครับนี่โชคดีเราเจอไม่หนักเท่าสีเหลืองสีเหลืองนี่เจอหนักกว่าเราร้อยเท่า บาดเจ็บหนักเลยนะเว็บใหม่ของประชากรปลวกเกิดมาป้องกันไม่ทันครับพ่ายแพ้แน่ๆส่วนที่บ้านเราสถานการณ์ยังไว้วางใจไม่ได้ครับยังมี sting ant มาหาเป็นระลอกระลอกนะเราก็ต้องมาสองรีบหน่อยครับหนึ่งเลยก็คือรีบปราบพวกมันครับสองรีบไปหาสีเหลืองครับ มันมากัดพวกปลวกงานแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปอย่างว่องไว ดีแล้วจะได้จบศึกไวๆหน่อยครับงั้นในเมื่อสบายใจไปหาเหลืองกันเถอะมันจะไปทันหรือเปล่านะเส้นทางเจอขัดขวางด้วยนะครับนี่เราเรามาเหมือนเส้นเส้นขวาไม่ได้มาเส้นซ้ายถ้าเส้นซ้ายเนี่ยป่านนี้เราเจอกับมาตาเบเล่ไปแล้วนะครับเส้นขวาเราเจอกับพวกแมง แมงป่องขาปล้องนี่ไงล่ะมาซ้ายดีกว่าพวก มันไกลไม่ได้ไปทางขวานะแต่เหมือนสั่งแล้วก็จะไม่มานะครับเขาคงเส้นวาเดิมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเข้าใจว่าอากาศมันร้อนไงฟีโรโมนอาจจะไม่ค่อยส่งกลิ่นดีนักนะเราเลยต้องมาเส้นอื่นแทนครับ ไอ้หมอนี่รับคอแทนได้ครับจู่ๆตูก็ตายงั้นเหรอวะเดินหน้าต่อโอ้เกมแจ้งมาว่าตอนนี้อาทิตย์เริ่มจะพังงาดแล้วนะครับเราต้องรีบก่อนละ มีบางอย่างผิดพลาดไปอ๋อต่อยมวยมาทำไมครับเนี่ย พวกเรา มาถึงก่อนก็ลงก่อนเลยครับไม่ต้องถอยหลังกลับไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย เราเราอาจจะต้องเบ่งกามงัดข้อตรงทางเข้าออกของรังเขาครับนี่ไงใช่เลยครับ นี่ไม่ได้มีอะไรเป็นมาดั่งใจปรารถนาเสมอเลยคุณผู้ชมมันมีผิดพลาดด้วยครับโธ่กองทัพของสีเหลืองตายหมดแล้วเหลือเป็นแค่พวกปลวกงาน ที่เราเห็นเพราะว่ามีประชากรปลวกเลยเนี่ยแทรกซึมมาอยู่นะ เอาชีวิตให้รอดก่อนครับพวกเราส่วนที่บ้านตอนนี้นี่ไงครับมีบางอย่างกำลังคุกคามเฮ้ย <laughs> มานี่เหรอไอ้บ้าเอ้ยปฏิบัติการทางทหารเราล่มเพราะไอ้หมอนี่แหละไปเสริมแนวหน้าไม่ได้แต่กระนั้นมดมาตาเบเล่ทำสำเร็จนะครับปิดชีพราชินีสีเหลืองได้ ก็เลยจบเราเป็นรังที่อยู่นานสุดในทุ่งสะวันนาแห่งนี้ และเราควบคุมพื้นที่นี้ไว้หมดเลยครับผมพวกมาตาเบเล่เนี่ยไปกินอาณาจักรอื่นจนอิ่มแล้วและก็เลิกคุกคามเรานะครับ โอเคนี่คือเนื้อเรื่องของปวกนะครับ ปกป้องอาณาจักรเอาไว้ได้ครับผมตรงกลางเราชนะในสมรภูมิครับเอาละคุณผู้ชมครับนี่คือเนื้อเรื่อง ห้าจุดสาม ของปวกนะครับจบเรียบร้อยสู้ไปสร้างรังไปเหลือรอดเพียงแค่หนึ่งอาณาจักรเท่านั้นนะครับนั่นคือเราเองเอาจริงแล้วภารกิจนี้มีความง่ายกว่าภารกิจอื่นนะครับเนื่องจากว่า แหล่งอาหารอยู่ใกล้ และศัตรูที่มามีเพียงแค่รูปแบบเดียวคือมดนะครับผม ส่วนจุดหนึ่งจุดสองผมว่ายากกว่าเพราะศัตรูมีหลายรูปแบบนะครับผม แต่ก็นะมันคือปลวกนะครับไม่ใช่ main character หลักเหมือนมดอยู่แล้วนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับภารกิจต่อไปคือ challenge ปิด phase ห้านะครับไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่มันว่าถ้าชอบในเกมนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปรอดูกันละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ฮะ